เดี๋ยวพามาดูรถหลังบ้าน ธุรกิจดีมากเลยนะผมบอกธุรกิจดีมากเลย
ได้
ผลิตจากทองคำ
ไม่ไม่ใช่เป็นงานไดสี่พี่
งานได้สีขออนุญาต
ข้างแต่เครื่องข้างในซิงนะ แต่ข้างนอกไม่ซิงนะ หมดเลย
สวิงนี่ก็เครื่องบิน ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมในรายการ Truck Only Tuning and Dress Up นะครับ สัปดาห์นี้ โอ้โห เสียงค่อนข้างที่จะดังหน่อยนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่ช่างบึ้งคอกซิ่งนะครับ บอกเลยว่ามันเป็นรถหนึ่งคันที่บกพิวก็เคยถ่ายไปเหมือนกัน แต่เรามาดูความ up step ไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ารถ All New คอกซิ่งคันนี้จะสวยจะโดดเด่นแค่ไหน ผมบอกได้เลยว่านี่เป็นห้องโชว์เลยนะ เขาทำห้องโชว์เรียกได้ว่าเป็นลูกรักเลย เราไปคุยกับพี่บึ้งดีกว่า พี่บึ้งสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีพี่
เราติดตามกันมาว่ารถคันนี้จะมีการ up step ไปเรื่อยๆ
อ่าฮะอ่าฮะ
ถูกไหม
ใช่
แต่ที่พี่บึ้งบอกว่า เดี๋ยวพามาดูรถหลังบ้าน
อืม
อันนี้คือหลังบ้านพี่บึ้งเหรอ
ใช่หลังอู
หลังอู้
หลังอูหลัง
นี่มันคือรถคอก แต่รถคอกมันไม่ได้จอดอยู่แบบที่เราคิดแล้วใต้ต้นไม้โรงจอดรถ
อ่าอ่า ใช่
ทั่วๆไป มันอยู่ในห้อง
อ่า
โชว์เลย
บางคนอาจจะมีรถเบนซ์สปอร์ต
ครับ
คันหลายสิบล้าน แต่ผมมีแค่รถไม่กี่บาทหรอกพี่
ไอ
ไว้สำหรับลูกค้าไว้ไว้ดูสำหรับคอเดียวกันใช่
เอางี้ในเมื่อพูดถึงขนาดนี้ครับ คือจุดประสงค์ของช่างบึ้งทำไมถึงทำรถคอกมาเป็นในรูปแบบของสายโชว์
เพราะว่าพวกนี้ต้องการให้ลูกค้า สื่อถึงงานผมก่อน
ครับ
แต่ถ้าเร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 าไม่มีรถคอกมาทำคอกไว้ให้ลูกค้าโชว์ให้เขาดูเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ไม่มองเห็นงานแต่ละชิ้นถ้าเราบอกเขาไปว่าเอ้ยพี่ผมทำคอก step นี้ step นี้ราคาสามหมื่นห้าสี่หมื่น เขาก็ไม่กล้าจ่ายเพราะของมันอยู่ในหัวแต่ถ้าเกิดเราซื้อของมาเพื่อ รถมาเพื่อทำคอกไว้โชว์เงี้ย
อืม
จะขายได้ง่ายกว่า
เรียกได้ว่าเอาจุดอื่นไปดึงดูด
แล้วก็จะพัฒนาไปปีต่อปี อ่าตัวนี้เป็นสองพันยี่สิบเอ็ดก็ได้
อ่าเอางี้โดยรูปลักษณ์ภายนอก เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะ
ได้ครับ อ่า
หน้าตาแต่ก่อนไม่ใช่อย่างนี้
ไม่ใช่อย่างนี้
ไปทำอะไรมากับพี่เปีย
บอกว่าเปียนะ
อืม
อัพให้ผมหน่อย เอายังไงก็ได้ให้มาล้ำสมัยหน่อย
ส่วนตัวจะสื่อสารกันตลอด
ใช่
คือพี่เปียมีหน้าที่เป็นผู้รับมอบ
ผู้รับมอบและปรับแต่ง
จริงๆนะพี่ก็ต้องมีคนที่จะรับมอบไปแหละเพราะงานพี่เยอะมาก
ใช่ใช่
ผมเข้ามารู้สึกโอ้โหที่ผมเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ย
เยอะอยู่
ที่กองกองอยู่เนี่ยเป็นร้อยนะ
ใช่ก็เยอะอยู่พี่
เนาะนี่ครับ
คุมคนเดียวด้วย
โอ้โห
อืม
เนี่ยอะดูหน้าตาที่ปรับเปลี่ยน
ใช่ครับ
อันนี้เป็นกันชนหน้าในตัวของ สองพันยี่สิบ
ใช่ใช่ใช่ตัวสูง
ลูกผสมกับสเทลเลือกเป็นงานคาร์บอนเลย
ใช่ใช่
คาดด้วยที่เป็นงานไทเท
อือฮึ โอเค
นี่นะครับโอ้โหนี่แล้วที่พี่บึ้งบอกว่าไป up step มีอะไรบ้างนะครับนอกจากหน้าตาของมันแล้วของคันนี้
เอ่อเอาระบบเครื่องก่อนพี่ฝาสูบ
ฝาสูบ
เป็นงานซี เอ็น ซี
งาน ซี เอ็น ซี ครับ
เปลี่ยนใหม่เลยแล้วก็
โอ้ผมก็ไม่เคยเจอนะ
น่าจะไม่มีคนทำน่าจะน้อยมากก็
เรียกได้ว่าเป็นคันแรกเลยนะครับพี่บึ้ง
ใช่ใช่คือโปรเจกต์ต้องการตรงนี้ไง
อ๋อ
อืมเลยให้ให้ให้ช่างเขา จัดการให้หน่อย
อันนี้ฝีมือพี่ตาลแน่นอน
บอกพี่เปีย
เอชพี
ใช่
ดี
ต้อง ต้องต้องคนนี้เท่านั้นฝีมือถึงอยู่
Special Part ทำไมเราถึงเลือกเป็นโปรเจกต์ ไอ ดี ร่วมเป็นสาม
นี่ไงพี่ ทางออกอ่ะเขายังมีสี่เลยทางเข้าก็ต้องมีมั่งคือมันต้องแมทกันไงพี่
ทางออกเป็นระบบอ่าไอเสียมันก็จะเป็น header มันก็จะเป็นสี่รู
ใช่ใช่ใช่
สี่รูออกหนึ่ง
ใช่แล้วรอให้เข้าบ้างเพื่อความสวยงามของงาน รูปลักษณ์ของ งานไทเท ใช่ แต่ไม่ได้เน้นให้มันรกเกินนะพี่ พอมันรกเกินมันดูแบบ ออกแนวเลอะเทอะไปหน่อยเราให้มันดู
เราก็วางตำแหน่ง
ง่ายๆอ่า
วางตำแหน่งวางให้มันแมทสองข้างให้มันสอดคล้องกัน
ใช่ใช่ อืม
โอ้แต่โดยรวมนี่คือ ถึงแม้มันจะเยอะจำนวนแต่ในการวางผมว่ามัน
ใช่
control ได้สวย
สเต็ปงวดที่แล้วเป็น เป็นโบเดียว
ครับ
มางวดนี้เป็นเป็นโบคู่ไล่เติมใหม่หมดเลย
ไล่อินเตอร์ใหม่หมดเลย
ใช่พี่ อัพเรื่องข้อใหม่ จากเป็นคอกไดลุงงวดที่แล้วอ่า
โอ้สวยนะธุรกิจดีมากเลยนะผมบอกธุรกิจดีมากเลย
ใช่ใช่ ใช่
ผลิตจากทองคำ
ไม่ไม่ใช่เป็นงานไดสี่พี่
งานได้สี
หลังแรกอะไดทอง
เอาจริงๆผมก็เพิ่งเคยเห็น
อ้าว พี่เราลองดูดิ ผมผมพยายามสร้างตัวนี้มาสำหรับคนที่ชอบสีนี้ มันจะตัดหัวได้ไงพี่
เออ
แต่ถ้าเป็นรถสีขาวอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าเป็นรถสีประเภทโทนสีเนี้ยใส่หัวทองมันก็จะมันก็จะคุ้มมาก
เออใช่
แต่ถ้าเกิดลูกค้าทั่วไปก็ไม่ต้องใช้ถึงขนาดนี้พี่ราคานี่มันห้าหมื่นแปดแต่ถ้าเกิดเป็นลูกค้าทั่วไปก็ แค่หลักสองหมื่นกว่าคือแค่เฉพาะหัวแบบนี้
ราคาหลังนี้เท่าไหร่นะครับพี่บึ้ง
ห้าหมื่นแปดเองพี่
ห้าหมื่นแปด
ใช่
เองผมมองก็ไม่แพงมันเป็นงานสแตนเลสทั้งหลังใช่ไหมครับ
จริง ไม่แพงไม่แพง ใช่สเลดทั้งหลังได้ทองแล้วสีทองนี่อยู่ได้นานนะ สี่ห้าปียังต่ำ
โอ้
ถ้าไม่ไปขูดไปขีดหรืออะไรเงี้ย เพราะมันเป็นงานฝังสีที่ฝังฝังผิว ไม่ได้เคลือบฝังผิว
ไม่ใช่งานพ่นนะ
ไม่ใช่งานพ่นพี่
ถ้าสมมติว่ามีคนสั่งมีลูกค้าสั่งเราสามารถที่จะ ทำเพจพวกนี้เป็นชื่อของ
ได้
ได้ใช่ไหมครับ
แต่ส่วนมากจะเป็นเพจชื่อตรงกลางกระจกแบบนี้พี่ แถมให้
แล้วที่พี่บึ้งบอกว่าใน ของคอกสแตนเลสทั่วๆไปอะราคาเริ่มต้นมันที่เท่าไหร่ครับ
มาตรฐานอยู่แล้วพี่หมื่นหก
หมื่นหก
หมื่นหก
ทั้งหลัง
ทั้งหลังมีคอกมีกรท้ายเพราะว่าวัตถุดิบผมส่วนมากผมจะซื้อสดพี่ มันจะได้การต่อรองกับทางร้านได้มากมันเลยทำให้ต้นทุนที่ถูกลง
ครับผม
อืม
อู้ ทางในตัน
ใช่ครับ
อันนี้คือฉีดจริงหรือฉีดโชว์
ที่โชว์พี่
ฉีดโชว์นะครับอย่างที่บอกคือจุดประสงค์เขาต้องการที่ว่าทำรถเพื่อที่ว่าจะดึงดูดคนที่สนใจดึงดูดคนที่เข้ามาดู
ดูใช่
เพื่อให้รู้สึกว่า ธุรกิจของเขาทำเกี่ยวกับทางด้านคอกถูกไหมจริงๆแล้วคันนี้ใช้งานได้ไหม
อ่า ใช่ ใช้งานได้จริงพี่ปรับแต่งแค่ย้ายออกยกก็บรรทุกได้แล้วพี่ใช่
ก็เรียกได้ว่าคือเหมือนกับว่าเราจัดทรงแหละจัดทรงรถให้มันดูแลโหดและอะไรเพราะ
อ่า ชุดนี้ก็เพลาลอยนะแต่แค่เปลี่ยนยางบรรทุกแค่นั้นเองก็ใช้ได้จริงพี่
เป็นยางนิโตะสี่สองศูนย์
ใช่เพียงแค่เราปรับเป็นกึ่งให้โชว์แค่นั้นเองทรงสวยถ้าเกิดเราบรรทุกเราแค่เป็นยางสลับก็ใช้ได้แหละใช้ได้หมด แต่พี่โอ้โหทำขนาดนี้พี่ไปบรรทุกคงไม่ไม่คุ้มนะ
ไอ้ไม่คุ้มไม่คุ้มนะ
ใช่ไว้ให้ลูกค้าคอยดู
เลขไมล์รันไปที่เท่าไหร่แล้วครับพี่บึ้ง
หมื่นโลเองพี่
ฮะ
หมื่นโลเอง
น้องๆป้ายแดงเลยนะ
ใช่ครับ ใช่
ขออนุญาต
ทั้งแต่เครื่องข้างในซิงนะ แต่ข้างนอกไม่ซิงนะ
เครื่องไม่ได้เคยแกะ
ไม่เคยแกะ
โทโบคู่นี้คือเครื่องเดิม
เครื่องเดิมพี่เครื่องเดิมๆกิ๊บกิ๊บแต่แค่ปรับแต่งสภาพนอกปรับเปลี่ยนเอาลงอะไร ให้มันดูสวยงามให้มันนั่นขึ้นแค่นั้นเอง
อย่างนี้เนี่ยเมื่อมันมีการเป็นโทโบคู่ครับเราต้องมีการใส่กล่องไหมหรือว่ายังคงเป็นให้มันเป็นอารยธรรมของเครื่องเดิมอยู่
อันนี้ไม่ได้ใส่กล่องพี่ ชุดนี้เขา remap มาให้แล้ว
ให้มัน match กับโทโบคู่เพื่อให้รถไม่มีอัตราเร่งที่ดีไม่รอรอบอ่ะ
ใช่ แต่ชุดนี้ใช้งานได้จริงนะพี่ลองขับขี่ดูแล้วใช้งานได้จริงไม่ใช่ว่าขี่รอบไม่มีรอบไม่มาระบบ ใช้เหมือนเดิมมาเลย ใช้งานได้จริง
โทโบเป็น โทโบเป็นโทโบคู่ก็เป็นในส่วนอ่ะผมขอแตกแขนงหน่อยก็จะเป็น
ครับ
เกดดี้เป็นรู้สึกน่าจะเป็น เอฟ ห้า
ครับครับ
เอฟ ห้า ทั้งสองลูกนะครับแล้วก็ header ก็จะเป็นงานสแตนเลส ขึ้นทั้งทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
นะครับก็จากเบนซ์ทอซิ่งนะครับแล้วก็ อ่าอันนี้จะเป็น wastegate กระป๋องใช่ปะ wastegate กระป๋อง พี พี อาร์ ซี
ครับ
พี่เพิ่งบอกว่าอย่าถามผมมากผมไม่รู้ผมจ่ายตังค์อย่างเดียว
<laughs> ภูมิใจตังอย่างเดียวพี่
จ่ายตังค์อย่างเดียวภูมิใจไหมพี่เบิ้ง
ใช่ก็ภูมิใจพี่เพราะว่ามันเข้ากับปัจจุบัน
อืม
ซึ่งมีโบสี่ห้าหกเจ็ดแปดอะไรเงี้ยแต่เราต้องการแค่สองพอแล้วคนเราแต่งหน้ามากก็ดูลิเกพี่
อ้าว
ปะแป้งธรรมดาก็ดูสวยแล้ว
อ่า
ไว้ใส
โหห้องเครื่องโล่งมากเลยพี่บึ้งเข้าไปยืนได้เลยนะ
ใช่ใช่ยืนได้เลยพี่เนี่ย
อืม
อืม
โอ้อุปกรณ์เก็บรายละเอียดทั้งหมดเลยเรียกได้ว่าทั้งหมดเลยหัว fitting ก็ จะใช้เลือกใช้หัว fitting ซะส่วนใหญ่นะ
เน้นพี่เน้นเน้น
เน้นเลยใช่ไหมครับพี่บึ้งเน้นเลย
เพราะงานถึงได้ทำห้องไว้สำหรับ จอดคันนี้โดยเฉพาะลูกค้ามาจะได้เยี่ยมชมบางทีมาต่อคอกต่ออะไรก็เดินมาดูอ๋อพี่อย่างนี้อย่างนี้มันเป็นแนวทางของการไปแต่งรถเขาเพราะคนส่วนมากขับรถคอกนะพี่ บ้านหลังที่สองก็คือบนรถคอกกินนอนอยู่บนรถคอก
ถูกต้อง
ตกแต่งบ้านก็เหมือนตกแต่งรถไปได้โชว์ได้คุยกันบนท้องถนนเวลาขับขี่มันก็มีความสุขแล้วได้เจอรถแต่งด้วยอะไรเนี่ยคนรถแต่งคอเดียวกันอ่ะมันจะมันจะเข้าใจกันพี่ ไม่งั้นมันมันจะไม่มีการต่อยอดในธุรกิจทุกอย่างไม่ว่าจะการแต่งรถแต่งรูปแบบไหนเออหรือทำข้อแบบไหน ทำทรงไหนใช่
อืม
สมัยก่อนใช่ไหมมีแต่โบเดียวเดี๋ยวนี้โบคู่กันตูมเลย
ใช่
มันพัฒนาไปเรื่อยพี่
โบคู่เดี๋ยวสมัยนี้เรียกได้ว่าน้องๆแล้ว
อ้าวใช่ ก็อย่างเงี้ยสามทางต่อไปอาจจะเป็นหกทางก็ได้พี่เพื่อให้มันสวยงามเหมือนท่อ header
โอ้ส่วนตัวผมผมมองว่าสวยรายละเอียดสวยคือเก็บรายละเอียดได้ดีครับคือได้ลงตัว
ใช่ครับ สไตล์รถคอกต้องแบบนี้สไตล์อย่างนี้มันต้องวัยรุ่นตั้งแต่สิบเจ็ดขึ้นไปสิบหกสิบเจ็ดขึ้นไปยันสามสิบกว่าที่ชอบ
คนพวกนี้คือจะมองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องว้าว
แล้วผมซื้อรถมาให้ผมทำคอกเดียวมันก็ไม่สวยอ่ะ มันต้องดูคนมาดูข้อเสร็จปุ๊บแบบนี้ด้วยมันต้อง match กัน เดิมๆมันไม่ได้ไง พี่ซื้อรถมาพี่ก็ต้องแต่งมั่ง อืมเพื่อให้ให้ให้มัน match กับการใช้งาน
ผมขอดูห้องนอนห้องที่สองของพี่บึ้งหน่อย รถคันนี้ขับไกลสุดไปที่ไหนครับพี่บึ้ง
ไกลสุดลงไปทำเครื่องเสียงที่ระนอง
โอ้ ทำไมไปไกลแท้ล่ะ
มีมีสายงานอยู่ทางนู้นพี่คือเขาทำแล้วตาม step เราไงเราต้องการแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไงพี่
เปิดไฟได้ไหมครับเปิดไฟได้ไหมในห้องโดยสาร เปิดถูกไหมเนี่ยรถไม่เคยได้สัมผัสเลย
ไม่ถูกเลยพี่ขอโทษทีนี่ใช้เป็นระบบสตาร์ทรีโมทด้วยไง
อ๋อดูเกียร์ด้วยนะพี่บึ้ง
ไม่ไม่สตาร์ทเดี๋ยวหาไฟเปิดก่อนพี่ไม่ได้ใช้เลยพี่โชว์อย่างเดียว ไม่รู้น้องไปเปิดไว้ไหน
มาแล้ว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 เมื่อกี้เห็นไฟด้านด้านข้างแล้ว
นี่เป็นไฟนี่พี่ไฟ อ่านี่นี่
โอ้สวยมากเลย คือจริงๆแล้วคือผมมองว่าพวกนี้คือ ถ้ามันเป็นในกลุ่มของสายงานรถคอกหรือว่าสายงานรถบรรทุก
อ่า
ผมว่างานพวกนี้ ทุกคนเสพทุกคนชอบ
ใช่พี่
ถ้าในกลุ่มรถซิ่งเขาจะมองว่าเฮ้ย
ลิเก
อ่ะใช่ป่ะอันนี้ผมไม่ได้พูดนะ
<laughs> ใช่ใช่ เราต้องเข้าใจและยอมรับมันพี่ ว่าเราอยู่ในกลุ่มชุดไหนเราอยู่ในกลุ่มรถซิ่งหรืออยู่ในกลุ่มรถบรรทุก
อันนี้เป็นงานเครื่องเสียงนะครับที่บอกว่าไปที่ระนองเลย
ครับ ใช่ใช่ ครับแล้วก็มีชุดหลังสุดเนี่ยคือไปหุ้มคาร์บอนเคฟล่ามา
อ๋อเก็บรายละเอียดทั้งหมดเรียกได้ว่าอะไรคือแต่งได้คือเราก็จะทั้งหมด
ใช่ครับ เอ่อ เน้นใช้งานได้จริงพี่ลูกค้าไปนอนนึ่นสามารถนอนนั่งได้อะไรได้ไม่ใช่ว่าโชว์อย่างเดียว
คันนี้คือทำมาเพื่อเป็นจุดประสงค์ต่อยอดธุรกิจในทางหลายๆด้าน
ใช่ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นงานทางด้านเครื่องยนต์เครื่องยนต์การปรับแต่ง
อ่า
Modify ก็จะมอบหน้าที่ให้พี่เปียหรือแม้กระทั่ง
ใช่ครับ
เอช พี ดี เป็นผู้ดูแลไป
ใช่ ใช่ครับ
ให้ไม่มีโอกาสได้ทุกคนได้โชว์ผลงาน
ได้โชว์ผลงานเขาใช่เราก็โชว์สปิริตเกี่ยวกับการทำคอก
ครับ
แบ่งสายงานการทำ
โอ
ว่าเขามีศักยภาพแค่ไหนเรามีศักยภาพคอกแค่ไหน
้ รถคันเดียวถือว่าเป็นงานลงทุนที่คุ้ม
มันก็คุ้มอะพี่คือการลงทุนของเราเนี่ยอย่างน้อยมันอยู่กับเราไง อยู่กับเราทุกวันเราไม่ได้ลงทุนไปแบบเออ หลายๆอย่างพี่ที่มันหายไป อ่า หมดเลย
สวิงนี่ก็เครื่องบิน
<laughs> บานเลยพี่
เยอะเลย อ่ะโอเค
มีเครื่องเสียงแต่พ่อได้เปิดหรอก
อันนี้คือเป็นเรียกได้ว่าเป็นภายในก็เป็นบ้านหลังที่สองของ รถสายงานที่ สายงานบรรทุก
ใช่ใช่ใช่
ส่วนมากเขาจะอยู่ภายในรถ
ใช่เพราะ
นะครับ
เรื่องที่พูดคุยกับ การระหว่างรถขับบรรทุกที่ขับด้วยกันเจอตามปั๊มตามเส้นทางต่างๆก็คือเรื่องรถนะพี่ทำให้บรรทุกยังไงให้ปลอดภัย เครื่องอึดทนยังไงแต่งยังไงให้สวยอะไรอย่างนี้แต่เรื่องตำรวจไม่ต้องกลัวพี่โดนอยู่แล้วต้องทำใจเรื่องนี้
อ่า
อืมอยากมีความสุขมันก็ต้องซื้อความสุข
เห็นพี่เบิ้มบอกว่ารถไม่อยากปล่อยให้มันเป็นตำนาน
ใช่พี่คืออัปเดตไปเรื่อยอัปเดตไปเรื่อย อืมใช่ไหม
เท่ากับว่าจะมีการอัปเดตอีกแล้ว
เรื่อยๆพี่เรื่อยๆ
ผมถามคันหนึ่งในเมื่อมันมีการ up step ไปเรื่อยๆหน้าตาของเครื่องยนต์หรือว่าภายนอก
ครับ
หลายๆอย่างมันก็มีการเปลี่ยนแปลง
อ่ะฮะ
เรียกได้ว่ามันก็เหมือนกับว่าเรานับหนึ่งใหม่
ใช่ครับคุณ
และทำไมพี่บึ้ง ไม่ซื้อคันใหม่มาทำ
เอ่อมันยังไม่ข้ามเลเวลเกินพี่มันยังเป็นสองพันยี่สิบเก้า ถ้าเกิดเป็นเป็นสองพันแล้วก็อัพมาเป็นสองพันยี่สิบแต่ถ้าเกิดมันมันเป็นสองพัน เอ่อยี่สิบห้าหรือ
อ๋อ
ไปเรื่อยๆเราค่อยอัพข้ามมาอีกทีนึงรถก็ยังใส่ยังต่อคอกรุ่นนี้อยู่
อ๋อ
อืม ใช่เราก็ยังคนที่ใช้รุ่นนี้ก็ยังเยอะใช่พี่
อ่ะ สุดท้ายแล้วหลังจากนี้พี่บึ้งจะมีการ up step ต่อไปยังไงหรือว่าพอใจแล้วกับรูปแบบอย่างนี้
อย่างพี่เพราะว่ามันต้องการแต่งรถมันต้องใช้จินตนาการด้วย
ยังคิดไม่ออกนะตอนนี้
ใช่ เราต้องสื่อให้ให้ให้คนที่ทำให้เราให้ได้สื่อพี่เปีย สื่อพี่ตาลเอ้ยพี่โปรเจกต์นี้ทำให้ได้ไหมโปรเจกต์นี้ทำมาได้ไหมคือแต่งคอกแล้วต้องต้องให้คนที่ดูตัวนี้บ้างส่วนเติมไม่ใช่ว่าเดินดูคอกแป๊บเดียวจบ มันก็คือภาพรวมอ่ะพี่
ภาพรวม
ใช่ ภาพรวมแต่คือเน้นหนักเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจคอกมากกว่า
อ่าโอเคคอกสวยมาก
อืม ครับ
นะครับก็ย้ำกันอีกทีหนึ่งคือ เรียกได้ว่าเส้นนี้เป็น เส้นอ่าด่านทับตะโกใช่ไหมครับมาได้เลยคือร้านแรกพิกัด
ถนน ใช่ใช่ ร้านแรกร้านแรกพิกัดร้านแรกเลยพี่
พิกัดร้านแรกเลยที่แบบ
ใช่
คอกเยอะๆเยอะมากเยอะ
ใช่ Google Map มาเจอเลยพี่ไม่ต้องซีเรีย้ส
มาก โอ เยอะมากโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอบคุณพี่บึ้งมาที่เสียสละเวลามาโหผมรบกวนมากเลยผมรบกวนมากเลยแล้ว
ได้ครับ เพราะอะไร ยินดี ยินดี
ผมก็ติดตามคันนี้อยู่เหมือนกันเดี๋ยวผมจะรอดูว่า
ครับครับ
step ครั้งหน้าจะเป็นยังไงและที่สำคัญผมจะติดตามดูว่าผลงานคอกของพี่บึ้งครั้งต่อไปจะเป็นยังไงเพราะคราวที่แล้วมันจะเป็นในรูปแบบของไทเท
ขอคิดก่อน อ่า
อันนี้เป็นงานสีทอง
สีทอง
สีทองถูกใจผมแล้วนะ
ครับ อัพราคาให้พอรับได้
เดี๋ยวคราวหน้า เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า
ได้
คอกของพี่บึ้งรูปแบบต่อไปจะเป็นยังไง
ได้เลยพี่
ขอบคุณมากครับพี่บึ้ง
ครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคพี่สวัสดีครับ